ยังสวยอยู่ไหม หนังหุ้มกระดูกจนถูกทัก ภาพล่าสุดเจนี่ อัลภาชน์ อวดหุ่นหนังหุ้มกระดูกแฟนคลับเริ่มเป็นห่วง เจนนี่ดูแลสุขภาพร่างกายทั้งอาหารการกินและการออกกำลังกายมาโดยตลอดสำหรับเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ปัจจุบันเราจะเห็นรูปร่างเธอสุดลีน หลายคนชื่นชมความสวย ยกให้เป็นไอดอล แต่ก็มีเสียงดราม่าตามมาเสียงแตกแยกไม่เห็นด้วยที่ผอมขนาดนี้ อย่างล่าสุดเธอโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว ใส่ชุดเดรสสั้น เห็นรูปร่างชัดเป๊ะ หลายคนชมว่าสวย แต่ก็มีวายเจอชาวเน็ตไม่เห็นด้วยกับหุ่นนี้ และมีชาวเน็ตถกกันเองจนไอจีลุกเป็นไฟ ทั้งบอกว่าเซตนี้ผอมไปค่ะ ผอมแบบตกใจ ผอมไปค่ะ ชอบเจนนี่แบบเมื่อก่อนน่ารักมาก พี่เจนนี่ผอมไปหุ่นตอนนั้นสวยแล้วค่ะ สวยในแบบที่ตัวเองชอบค่ะ ไม่ได้ต้องทำรูปร่างไปให้ใครตัดสิน จะผอมจะอ้วนล้วนโดนตัดสินติติงทั้งนั้น เราชอบแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ร่างกายของเราแม่สวยมากชอบผิวชอบผมแม่สุด เราเข้าใจทุกคนหวังดีค่ะ ที่อยากให้แม่อวบขึ้นอีกนิด แต่ถ้าหุ่นนี้ทำให้พี่เจรู้สึกดีกับตัวเองเราก็ควรยินดีกับหุ่นนี้ของพี่เขานะคะ เพราะพี่เจนพยายามมีวินัยกับตัวเขาเองมาตลอดเลย ส่วนตัวนับถือในความมีวินัยของพี่เขามากค่ะ ในช่วงอายุเลข 4 แล้วดูแลตัวเองได้เท่านี้ไม่ง่ายแน่นอน พี่เขาคงรู้ลิมิตตัวเองแหละค่ะ ถ้าร่างกายไม่มีแรงพี่เขาก็ต้องกินเพิ่มอยู่แล้ว เฟิร์มมากค่ะ ใครบอกผอมไป ดูรูปที่ 6 ค่ะ หุ่นลีนกล้ามชัดมาก ร่างกายเขาไปตัดสินกันทำไม กว่าจะได้ร่างกายแบบนี้ต้องมีวินัยมากนะ กินดีออกกำลังกายไม่ใช่แค่อดอาหารจ้า พวกบูลลี่คนอื่นเขาสะดวกในหุ่นเขาไหมอะ บางคอมเมนต์เห็นแล้วรำคาญ เอาเวลาไปดูตัวเองเถอะ